สวัสดีครับ ผมสุเทพนะครับ
ต่อจากเมื่อวานครับ เพราะว่าเมื่อวานเสร็จ มืด ทำไม่ทันเนาะก็วันนี้ก็กลับมาอีกหนึ่งรอบมาใส่ เรือนไมล์นะครับ เป็นไมล์ตัวญี่ปุ่น อันนี้ นะครับ ก็ มีแผงสวิตช์ด้านนี้ แล้วก็มีตัวปุ่มสองข้างมานะครับ ครบชุดเรียบร้อย ก็มีเรือนไมล์แล้วก็มีตัวหน้ากากของไมล์ ถ้าสังเกตเทียบกันชัดๆ ก็จะเห็นว่าของญี่ปุ่นตรงนี้จะหนาแล้วโค้งขึ้นมานะครับ ส่วนข้างบน ก็จะต้องเว้าหลบขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็นของรุ่นบ้านเราก็จะแตกต่างกันโดยรายละเอียดนิดนึงครับ เดี๋ยวผมเอา หน้าเดิม ครับ ถ้าเป็นรุ่นบ้านเราตัวหน้ากากก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ก็คือมันจะข้างล่างบางๆเนาะ ไม่โค้งขึ้นมา ไม่โค้งตามคอขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันจะตรงๆเรียบๆ แล้วก็ขอบบนแทบจะเป็นโค้งเดียวเลยเนาะ ไม่มีการเว้าเป็นสามโค้งแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือข้อแตกต่างเนาะ สำหรับคนที่จะซื้อไมล์นอกมาติดตั้งนะครับ เวลาตรวจสอบให้ดูรายละเอียดให้ครบนะครับ แล้วก็ ต้องมีสวิตช์2อันนี้ใช้ร่วมด้วยนะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะปรับโหมดแล้วก็ตั้งเวลาได้ไม่ครบนะครับ อันนี้มาดู ลักษณะ เวลาเปิดสวิตช์นะครับ แก๊กแรก จะมีแค่สัญญาณสัญลักษณ์ตรงนี้ที่บอกว่าให้เหยียบเบรกนะครับ ถ้าเราไม่เหยียบเบรกแก๊กที่2ก็จะขึ้น ออนแบบนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวหรี่เสียงก่อน นะครับ ก็จะขึ้นมาในลักษณะนี้ ส่วนเวลาเราเหยียบเบรกแล้วสตาร์ทก็จะมีสีฟ้าขึ้นมา และเข็มก็จะกวาดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ตัวปุ่มด้านข้างตรงนี้นะครับ ที่เป็นปุ่มคู่ อันนี้ไว้ใช้สลับโหมดนะครับ สังเกตที่กลางจอ นะครับ ก็จะมีการสลับโหมดให้เรา ครับ เวียนแบบนี้นะครับ มี AVG มีค่าอัตราสิ้นเปลืองกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แบบเฉลี่ย แล้วก็ปริมาณน้ำมันที่คำนวณไว้ในเหลือในถังจะวิ่งได้กี่กิโล ประมาณนี้ครับ ส่วน ตัวอีกปุ่มหนึ่งตรงนี้ที่เป็นสัญลักษณ์นี้ก็คือนาฬิกานะครับ เวลาเรากดไปก็จะเห็นว่าเปลี่ยนเป็นแบบ AM PM หรือว่าเป็นแบบ 24 ชั่วโมงนะครับ ก็ใช้ตั้งนาฬิกา โอเค สำหรับเรือนไมล์ ตัวญี่ปุ่นก็จะมีประมาณนี้ครับ เมื่อวานนี้ มืดก็เลยไม่ได้ถ่ายเนาะก็ติดตั้งตัว เตือนนะครับ เตือนวัตถุในมุมอับไป1ตัว ครับก็เป็น Blind Spot Monitor นั่นเองนะ ก็จะเป็นโลโก้ลักษณะแบบนี้ครับ โอเค ตัวนี้เวลามีวัตถุไฟจะขึ้นแช่ครับ แต่ถ้าเรายกเลี้ยวด้วยไฟจะกระพริบและมีเสียงเตือนนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ
แล้วสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะนำรถเข้ามาติดตั้งอุปกรณ์นะครับแต่ยังไม่รู้พิกัดก็สามารถเสิร์ชหา ใน Google Map ได้นะครับ JCM Product and Service นะครับก็จะขึ้นบนแผนที่ Google Map เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ